สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้นะครับโอ้เมื่อคืนครับบาร์เซโลนาครับยังไม่หายเมาหมัดนะครับโดนกาดิสครับบุกยิงอีก1-0ครับคาบ้านตัวเองเลยนะครับ บาร์เซโลนาครับแพ้คาบ้านอีกนัดครับโดนทีมท้ายตารางอย่างกาดิสเนี่ยบุกเชือดครับ1-0หลังก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งตกรอบบอลยุโรปต่อหน้าแฟนบอลในคัมป์นูของตัวเองอีกนะครับ บาร์เซโลนาครับที่เพิ่งตกรอบยูโรปาลีกครับคาบ้านจากการพ่ายต่อแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ2-3ปรับแนวรุกครับส่งเดปายเนี่ยลงมาแทนโอบาเมยังครับที่เป็นสำรองครับส่วนกาดิสเนี่ยมีเปเรสครับล่าตะข่ายนะฮะ นาทีที่ 23 ครับมีลุ้นจากจังหวะที่เดเบเล่ครับโชว์สเต็ปลุยเดี่ยวครับจากขวาลากตัดเข้าเขตโทษครับก่อนยิงด้วยซ้ายถ้าว่าติดบล็อกไปนิดเดียวนะครับ อีก10 นาทีถัดมาครับกาดิสน่าจะได้ประตูนำสุดๆนะครับเมื่อโซบริโน่เนี่ยหลุดเข้ามาทางขวานะครับก่อนถวายพานให้กับลูคัสเปเรสนะครับแปะระยะ10ทว่าซัดบอลหลุดกรอบไปอย่างหลังเสียดายเลยนะครับ บาซ่าครับมีโอกาสอีกครั้งครับในนาทีที่ 39 ครับจากเดมเบเล่เนี่ยได้บอลแถวกลางสนามครับก่อนลุยเดี่ยวทะลุเข้าเขตโทษครับและเลือกยิงเองด้วยขวาครับทว่า เลเดสมาเนี่ยพุ่งคว้าปัดได้นะครับโอ้โหจากนั้นเนี่ยจบครึ่งแรกครับยังเสมอกัน0-0ครึ่งหลังครับเริ่มได้3นาทีครับกาดิสช็อกกองเชียร์เจ้าบ้านครับด้วยการนำประตูเนี่ยโอ้โหออกไปก่อนเลย1-0ครับจากจังหวะที่อเล็กเฟอร์นันเดสครับโยนบอลเข้ามาจากซ้ายนะครับให้กับรูเบนโซบริโน่ครับโขกติดเซฟมาร์คเรจอห์นสเตเกนครับตามซ้ำอีกทีครับก่อนติดมือทว่าลูคัสเปเรสครับซ้ำดาบ3เนี่ยจ่อๆไม่พลาดนะครับซ้ำดาบ3ครับได้เลยครับลูกเดียวนะ บาซ่าครับพยายามโต้กลับและเกือบได้เช่นกันครับในนาทีที่ 50ครับเฟกิเดยองเนี่ยชิ่งให้กับอุสมานเดเบเล่ครับก่อนซัดด้วยซ้ายหน้าเขตโทษครับแต่บอลไม่เข้ากรอบนะครับ อีก11นาทีจัดมาครับบาซ่าครับปรับเกมรุกครับส่งโอบาเมยังลงมาแทนเดปายครับที่แผงฤทธิ์ไม่ออกเลยครับเดปายเมื่อคืนเล่นไม่ค่อยออกนะครับนาทีที่68ครับเจ้าถิ่นน่าจะตีเสมอได้สุดๆเลยนะครับจากเดเบเล่เนี่ยตั้งป้อมยิงด้วยขวาสุดแรงครับบอลเบียดเสาเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ฮิมเรสเลเดสมาเนี่ย super save ครับบินปัดบอลออกหลังไปเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ กาดิสครับเกือบได้เพิ่มเป็น 2-0 ครับในนาทีที่ 76 ครับจากอาเลโคนะครับเปิดบอลจากขวาให้กับอเล็กเฟอร์นันเดสครับหวดด้วยขวาเต็มข้อในเขตโทษครับแต่สเตเกนเนี่ยยืนมองครับแล้วก็ปัดออกไปแต่ถ้าว่าบอลน่ะโอ้ถากเสาออกไปอย่างสวย วุดวิดเลยนะครับ ยิงสวยมากครับเจ้าถิ่นครับหาจังหวะได้ลุ้นครับจากแจ้งนาทีที่ 78 ครับจากจังหวะลูกเตะมุมของเดเบเล่เปิดให้ลุคเดยองครับอีกหนึ่งสำรองครับวิ่งมาโขกเสาแรกเน้นๆครับแต่บอลเนี่ยตรงตัวของเลเดสมาครับที่ผวาทุบทิ้งนะฮะ โอกาสจะแจ้งสุดท้ายของบาร์ซ่าแล้วครับในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีสุดท้ายจากจอร์ดี้อัลบาครับโยนบอลเข้ามาจากฝั่งซ้ายนะครับไปให้เสาไกลให้บอลมียังกระโดดยิงเน้นๆครับเชื่อว่าเลเดสมาเนี่ย super save เอาไว้ได้อีกนะครับ ช่วงเวลาที่เหลือครับบาร์ซ่าครับไม่สามารถตีเสมอได้ครับทำให้จบเกมเป็นกาดิสครับที่พลิกล็อกบุกชนะ1-0ทำให้ขยับหนีจากโซนตกชั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่ 16 ด้วยกันมี 31 คะแนนครับส่วนบาร์เซโลนายังอยู่ที่ 2 ครับมี 60 คะแนน ตามหลังราชันชุดขาวเรอัลมาดริดถึง 15 แต้มครับแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับโอ้โหยังเมาหมัดอยู่สำหรับบาร์เซโลนานะครับ แพ้คาบ้านตัวเองด้วยนะครับแพ้ทีมท้ายตารางครับเมื่อคืน ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับ